สวัสดีค่ะทุกคนจ้าวันนี้ไอพา ทุกคนมากินผลไม้นะคะ ตอนนี้น้ำหนักไอขึ้นมากเลยนะคะทุกคนจ้าก็เลยคิดว่าเรามากินผลไม้ รอบแลงเนาะเพราะว่าไอก็กินค่อนข้างที่จะเยอะตอนนี้น้ำหนัก เกือบจะ 63 กิโลวันนี้ก็จะมีเป็นองุ่นนะคะทับทิมอันนี้ก็เริ่มจะเน่าแน่เพราะเน่าแน่ก็เป็นฝรั่งแอปเปิลแล้วก็เป็น มะละกอของคุณแม่ พอแล้ว ฉ่ำมาก ขอโทษด้วยจ้ามากินแบบเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนแล้วกันแล้วจะ มาพูดท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวว่าสิ กินไปด้วย คุยไปด้วยมันจะไม่รู้เรื่องมาเราจัดการเป็นองุ่นก่อนแล้วกันองุ่นตัวนี้มันเหลือ เป็นสิวหัวดำ แนวบีบสิว จิ้ม มันก็เลยเป็นแบบนี้มา มักจีดาบ่ค่อยหวาน โลละ50 บาท บ่ซ้ำฮอดมังหุงคุณแม่เนี่ย สุกเต็มต้นนะคะเยอะมากขออนุญาตปอกก่อน กินแล้วดีต่อสุขภาพถ่ายก็ง่ายเนาะ3 ทุ่มแล้วนะคะแต่วันนี้มีแพ็คของด้วยนะ กินแล้วก็จะแพ็คของนะคะ แพ็คกล่องไว้ กินแล้วอยู่ท้องเลย มะละกอ น้ำก็ยังบ่อาบ ฉ่ำมาก คนที่เขาทำคลิปนะคะ เขาจะรู้ว่าทำคลิปแบบไหนยอดปัง ทำคลิปแบบไหนคนชอบนะทุกคน ถ้าถามว่า รับได้ไหมกับคอมเมนต์ตอบกลับ มีได้บ้างไม่ได้บ้าง บ่มีความหวานเลย ต้องเอาไปจิ้มเกลือ เริ่มจะไม่หวานแล้ว นี่ก็เริ่มจะหมดสภาพ บ่มีเวลากินทับทิม บ่สู้บักหุ่งแม่อาย แซ่บที่สุดละในวันนี้ มีหมอลำเลย เมื่อวานเนาะ อายสิเว้าเพื่อนให้ฟัง ขี้เมาจักมาแต่ไส ขับรถเบิ้ลมาประมาณ ว่าสิว่าเว้าไปกับ 80 100 พุ้นละ กายโค้งจะตำกำแพงรีสอร์ทอายนะ กระจกรถมอเตอร์ไซค์แตก แล้วก็เป็นฮอยแสลกลงไปอยู่หั่น ไปลีเบิ่งกล้อง กล้องตายซ้ำมื้อนะ ก็เลยบ่รู้ว่าเป็นไผ มะละกอนี้อร่อยมาก มะละกอฮอลแลนด์ ตำบ่แซ่บ แต่ว่า กินสุกอร่อยมากนะคะ แม่ปลูกอ้อมเฮือนนี่เต็มอยู่ แอปเปิลก็คง ที่ไอซื้อแอปเปิลนี่ความเป็นจริงเลยเป็นผลไม้ที่อยู่ลำดับ ท้ายๆของอายเลย แอปเปิลอายบ่ได้มักเลยแหละ แต่ว่าที่ซื้อกินเพราะว่าอยากลดน้ำหนัก อยู่ท้องแล้วบัดนี้ เป็นคนที่มักกินแบบว่าลึกๆ สิมักลุกไปหาแนวกินตลอดเลย พวก ลูกอมแบบนี้ มันหนึบแบบนี้ ไอ้มักแนวหนึบๆอะ เจลลี่แบบนั้น ก็เลยอ้วนกับพวกนั้นจ้ะ ก็เลยสิเซา มีบักหุ่งสามหน่วยสุก เดี๋ยวสิไปเอาลงมื้ออื่นพุ้นละ วันนี้เรามีประเด็นที่จะคุยกันนะคะ ก่อนที่จะคุยนะคะ อาจจะพูดว่า บางคนก็คิดว่าในเพจน่ะ เป็นหยังอายถึงแบบ บ่เห็นอายแบบลงคลิปดราม่งดราม่าอย่างแบบนี้ เพจอายเพิ่งเปิดนะคะทุกคน เพจอายจะ เอาไว้เพื่อ สร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม สร้างตัวตนนะคะ แต่ว่า YouTube เนี่ยมันเหมือนแบบว่าเป็นพี่น้องกันแล้วนะคะ มีสารทุกข์สุขดิบเฮาก็มาเว้าสู่กันฟัง ก่อนอื่นนะคะ วันที่อายเปิด จดหมาย ที่พ่อใหญ่ส่งมาให้ แล้วทีนี้ก็มีประเด็นเหมือนแบบว่าอายนะอวดอ้างว่าอย่างแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่อายสื่อออกไป อายแค่อยากสื่อไปว่า อายกับพ่อใหญ่นั้นยังบ่ได้เลิกกันนะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ยังมีความเป็นห่วงเป็นใย แล้ว American Express เนี่ย อายเพิ่งได้เหรอ อายจะบอกว่าอายมีมานานมากแล้วนะคะทุกคน บัตร ตัวแม่ก็คือบัตรของพ่อใหญ่ พ่วงของอายนะคะ บัตรของพ่อใหญ่ต่างหาก บัตรของอายต่างหาก เพิ่นเฮ็ดให้อายนานมากแล้วนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนบัตรนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนบัตรก็เลยส่งมาให้อาย แค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้มีกรณีที่แบบว่า อยากอวดอ้างว่า มีเครดิต มีนั่นมีนี่ ที่อายซื้อไปคือพ่อใหญ่นะเพิ่นเฮ็ดให้อาย เพื่อว่าบางครั้งอายบ่ได้มีเงินสด เวลาที่อายบินอายบ่ได้มีเงินสด ที่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เวลาบางเทื่ออายอยู่ในพวกดิวตี้ฟรีอย่างแบบนี้นะ อายอยากซื้อ อายก็รูดซื้อได้นะคะ ก็คือในกรณีอย่างนี้ เพิ่นบ่ได้แบบว่าให้อายแบบว่ากดเงินสุรุ่ยสุร่ายเอาออกมาใช้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะทุกคน เพิ่นให้อายในกรณีที่อายน่ะอยากรูดของ กรณีที่ฉุกเฉิน ซื้อตั๋วเครื่องบิน ซื้อของในสนามบิน จ่าย เห็นนะ จ่ายพวกร้านอาหารอะไรอย่างแบบนี้ แต่ว่า American Express ในเวลาที่เฮาใช้อยู่เมืองไทยเนี่ย ค่าแวตของเพิ่นน่ะค่อนข้างที่จะสูงนะคะทุกคน เวลาอายใช้ อายก็จะไปใช้ตอนที่อายไปสนามบิน ไปนั่นไปนี่นะคะ อายไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะอวดอ้างเลย แต่อายอยากบอกว่า พ่อใหญ่ลาวก็ยังเป็นห่วงอาย บัตรหมดอายุ ลาวก็ต่อให้อาย เท่านั้นเลยที่อายซื้อมา แล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะ คนเดิมนะ คนเดิม คนที่ส่งให้อายจังนั้นจังนี้ คนที่เป็นห่วงอายยิ่งกว่าชีวิตเจ้าของ KUY หยังสักอย่างนี่แหละ อันนี้อายยังบ่บล็อกนะคะ ถ้าอายบล็อก อายก็ฮู้ว่าลาวต้องแบบเอาไอดีอันอื่นมาว่าให้อายอีก คลิปที่อายเปิด ATM อะนะทุกคน เดี๋ยวอายสิให้เบิ่งเด้อ นี่เนี่ย พี่น้องเข้าไปเบิ่งโลด ถ้าลาวยังบ่ลบ พี่น้องก็จะเห็นนะ ลาวบอกว่า แค่ผัวแกทำเครดิตให้ ทำเป็นอ้าง เราผู้มีบัตรเงินสดรูดได้วันละล้าน ยังไม่ได้ทำคลิปอ้าง ถ้าเธอมีผัวรวยเจ้าของบริษัทเยอรมัน เธอคงผยองกว่านี้เนาะ เนี่ยนะ เขาบอกว่าคนไม่เคยมีชอบอวด ค่ะ จะคิดอย่างนั้นก็ได้นะคะ จะคิดว่าอายชอบอวดก็แล้วแต่นะคะ อายยินดีด้วยที่คุณมีสามีเป็นเจ้าของบริษัทเยอรมัน และอายก็ยินดีด้วยที่คุณมีบัตรเงินสดสามารถรูดได้วันละล้านนะคะ อายร่วมยินดีกับคุณทุกอย่าง อายไม่เคยอิจฉานะคะ ไม่เคยอิจฉา แต่อายจะรู้สึกดีที่มีแฟนรวยแฟนดี อย่างน้อยเราเป็นคนไทยด้วยกัน เราก็รู้สึกว่า เออ เขาวาสนาดีที่เขามีผัวระดับนั่น สามารถรูดเงินสดได้วันละล้าน แต่วาสนาของอายทำบัตรเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะคะ บัตรตัวเองมีไหม มีนะคะ แต่เป็นบัตรเงินสดนะคะ บัตรเครดิตอายไม่มีนะคะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้อายใช้นะคะ หลักๆเลย ไม่มีจุดประสงค์ที่จะมาอวดอ้างหรือว่าอย่างไร อายยินดีกับคุณ คุณมีผัวรวยอายยินดีมากๆนะ อย่างน้อยก็คือเป็นชื่อเสียงของคนไทย ที่แบบว่าถ้าสมมติว่ามีคนโด่งดัง เห็นว่าคนที่แบบว่ามีผัวดูไบที่รวยๆแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้คนไทย คนไทยรู้จักเรานะคะ แล้วก็เป็นเศรษฐีนีระดับต้นๆของโลก แล้วก็เจ้าของเบียร์กินเนส ที่ได้ผัวคนเยอรมันเป็นเจ้าของเบียร์กินเนสก็ได้ออกตี 10 ไอก็ยินดีด้วยไอยินดีกับทุกคนไอไม่อิจฉาใครนะคะ กับคุณไอก็ยินดีด้วยนะคะ ขอให้คุณ วันนี้คุณรูดได้วันละล้าน อนาคตขอให้คุณรูดได้วันละ10 ล้านนะคะ แล้วก็เอาเงิน จากประเทศของแฟนคุณเอามาประเทศไทยพัฒนาประเทศไทยนะคะ เอามาเฮ็ดร้านอาหาร มาเฮ็ดอย่างที่คุณชอบเนาะเพื่อจะได้เป็นเงินสะพัดในประเทศไทย อย่างน้อยคนไทยก็จะได้ขอบคุณคุณที่นำเงินเข้ามาในประเทศเอามากระจายในประเทศไทยเฮ็ดให้แบบว่าเศรษฐกิจประเทศไทยดีขึ้นนะคะไอ้ขอบคุณมากๆวาสนาเจ้าดี วาสนาอายมันพอส่ำนี้นะคะ พอกำกะนะคะแต่ก็อายก็บ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากหยังอายก็มีความสุขในชีวิตของอายในแบบของอายเนาะ อายไปคุบกบก็ไม่ใช่ว่า อายไม่มีตังค์นะคะอายไปหานั่นหานี่ก็ไม่ใช่ว่าอาย ไม่มีหนทางทำมาหากินแต่อายชอบอย่างนั้นนะคะ โอเคก็ขอ อธิบายนะคะ ทุกคนจ้าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆที่จะได้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย